สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนวันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีแม่ๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะตัวแคชเองนะคะ จะมาแกะกล่อง supermama เครื่องปั๊มนมไร้สาย Air Plus นั่นเองนะคะ มาถึงก็แกะกล่องเลยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีใบรับประกันนะคะ เราเพิ่งจะได้มาในวันที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายนนี้เองนะคะ แล้วก็มาแกะกล่องรีวิวทันทีเลยค่ะ ภายในกล่องที่ได้มานอกจากจะมีเครื่องปั๊มนมไร้สายรุ่น Air Plus แล้วแน่นอนยังจะมีชุดชั้นในด้วยจ้าที่ใช้กับเครื่องปั๊มนมรุ่นนี้นะคะ ชุดชั้นในนี้มีราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทสั่งมาไซส์ M สีเนื้อนั่นเองค่ะ เรามาดูข้างในกล่องกันเลย ตื่นเต้นมาก อันนี้สั่งมาหนึ่งข้างเนาะ เครื่องปั๊มนมรุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเราอยากจะได้สองเต้าก็สั่งบวกเข้าไปนะคะ ก็เป็น หกพัน กว่าบาทนั่นเอง อันนี้คือภายนอกกล่องก็จะมีแบบบอกวิธีการใส่ตัวเครื่องอามีกี่โหมดกระตุ้นอะไรก็ว่าไป มาดูกันที่ข้างในกันเลย โอเค เปิดมาอันดับแรกเนาะก็จะเห็นคู่มือเลยค่ะ ตัวแมนนวลของเขาเนี่ยจะเป็นภาษาไทย คือเวลาอ่านแล้วมันจะรู้สึกแบบง่ายมาก ที่มันจะไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนึกออกไหมทุกคน พออ่านแล้วคือแมนนวลแบบคู่มือแค่นี้อ่านแล้วเข้าใจง่ายเลยจบเลยในเล่มเดียวนะคะ แล้วก็จะมีบอกว่าแกะยังไงถอนยังไง มีสติกเกอร์มาให้ดูฟรุ้งฟริ้งน่ารักเวลาปั๊มนมจะได้แบบว่า มีความรู้สึกแบบว่านมฉันออกนมฉันพุ่งแบบมีความสุข <laughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ล้าง อันนี้ก็คือแปรงทำความสะอาดเนาะ แล้วก็สาย ยู เอส บี ซึ่งเป็นสาย Type C น่าจะแบบใช้กันทุกบ้านแล้วแหละ ส่วนตัวนี้ก็คืออึ๊บอืมอืมอืมดึงออกมาละ เป็นฝาปิดขวดนะคะ เวลาที่เราแบบปั๊มนมยังไม่เสร็จก็ปิดขวดแล้วก็เดี๋ยวมาปั๊มต่อนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเป็นวาล์วเหรอ หรืออะไรนี่แหละสักอย่างนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ
ตัวนี้ก็จะเป็นกรวยขนาด ยี่สิบสี่ มิล ซึ่งตัวแคทเองเนี่ยจะสั่งมาแบบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด เขามีกรวยให้เลือกอยู่ สอง ขนาดนะคะ ก็เลยสั่งมา ยี่สิบสี่ มิล แต่ว่าตรงนี้ดูยังไงไม่รู้ว่าอันไหนคือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด
ตัวกรวยจะดูแบบหรูหรามากทุกคน คือแบบ น้ำหนักเบาแล้วก็รู้สึกแบบว่าถ้าใช้แล้วก็จะรู้สึกดีอ่ะ เหมือนน้ำนมจะพุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นตัวหน้าจอ หน้าจอแล้วก็จะมีขวดรับนมนะคะ แล้วก็สีเหลืองๆก็คือ ซิลิโคนกันย้อนนั่นเองค่ะ จ้าดา ตัวเครื่องแบบว่าสวยมากทุกคนจับถนัดมือแล้วก็มีน้ำหนักที่พอดีพอดีนะคะ ไม่ได้หนักมากเลยนะ นึกออกปะตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จ เอาไว้ชาร์จ แล้วก็ปลดล็อกแบบนี้คือ make sense ง่ายๆเลย เครื่องนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นอยู่ในเครือของ Malish
พอเห็นแล้วใช่เลยน่าจะสะดวกกว่าการใช้แบบมีสาย
supermama รุ่น Air Plus เป็น ที่ปั๊มนมแบบไร้สายนั่นเองจ้ะ อ่ะ นี่ดูรอบๆไปเลยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำหนักเบามือจับถนัดมาก ขนาดก็ประมาณเท่ากับ ฝ่ามือแคทอะจะบอกว่าไงดี ประมาณนี้แหละค่ะ ดูดูในรูปแล้วกันเนาะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็อุปกรณ์ไม่ได้ดูก้องแก๊งหรือว่าดูเป็นแบบ พลาสติก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือจับแล้วแบบรู้สึกว่าเออดี รู้สึกว่าเป็นราคาแพงอะไรอารมณ์ประมาณนั้นอะอ่า คราวนี้กดค้างครั้งนึงเป็นการเปิดเครื่องนะคะ แล้วตรงหน้าจอที่เราใช้ในการเปิดเครื่องนี้ค่ะ เรากดค้าง ประมาณสักสองวิเนาะ แบบตึ๊ดเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นเปลี่ยนโหมด จะมีอยู่แล้วโหมดอยู่สี่โหมดด้วยกันเนาะ เป็นโหมด two in one โหมดดูด โหมดนวดกระตุ้น โหมดปั๊มอัตโนมัตินะคะ นมน้ำนมก็จะเข้าทางช่องนี้ แล้วก็ไหลลงข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ กดค้างแบบนี้นะคะ ตืดเข้าไปก็จะเปลี่ยนไฟกระพริบที่หนึ่งก็คือไฟที่หนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด two in one ตืดครั้งที่สองแบบนี้นะก็จะเป็นโหมดดูด ครั้งที่สามก็จะเป็น โหมดนวดกระตุ้น แล้วก็โหมดปั๊มอัตโนมัติมีอยู่สี่โหมดด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มบวกปุ่มลบนี่ก็แบบง่ายๆเลย แม่ๆเราน่าจะรู้รู้อยู่แล้วก็คือ เอ่อใช้ในการเพิ่มระดับลดระดับเนี่ยค่ะ เวลาเขาดูดจะเป็นลักษณะเนี้ย มาอธิบายในส่วนของโหมดปั๊มอัตโนมัติ ปั๊มอัตโนมัติเนี่ยจากระดับ หนึ่งถึงหก ทุกๆ ยี่สิบ วินาทีนาน สาม นาที แล้วก็เปลี่ยนจากโหมดกระตุ้นมาเป็นโหมดดูดในระดับ หก นาน ยี่สิบสอง นาที แต่ถ้าเราอยากลดระดับมาก็สามารถบวก บวกลบได้นะคะ เครื่องนี้จะปั๊มนานอัตโนมัติเนี่ย ยี่สิบห้า นาที ส่วนโหมด two in one ก็คือจะเป็นการโหมดกระตุ้น เก้า ครั้ง โหมดดูด หนึ่ง ครั้งวนไปจนครบ ยี่สิบห้า นาที ส่วนโหมดนวดกระตุ้นเนี่ยก็จะเป็นจังหวะการดูดสั้นแล้วก็เร็วโหมดนี้ใช้สำหรับการเริ่มปั๊มเพื่อปรับสภาพเต้านมในการเตรียมพร้อมนั่นเองนะคุณแม่ ส่วนโหมดดูดเนี่ยก็คือจะดูดยาวแล้วก็ลึกโหมดนี้เหมาะสำหรับใช้ตอนที่น้ำนมพุ่งออกมาเพื่อดึงให้น้ำนมเกลี้ยงเต้าจ้ะคราวนี้มาดูชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่สามารถล้างแล้วก็ทำความสะอาดได้นะคะ ล้างแบบผ่านน้ำร้อนสักประมาณสักสามนาทีได้ ก็จะมีกรวยขวดรับนมข้อต่อวาล์วฝาปิดกรวยซิลิโคนกันย้อนแล้วก็วาล์วอันนี้สามารถผ่านน้ำร้อนได้แต่ไม่นานเนาะสักประมาณสักสามนาที ความร้อนอยู่ที่ อุณหภูมิที่ต่ำกว่า แปดสิบ องศานะคะ แล้วก็ตัวที่จะไม่สามารถเอาเข้าตู้อบ ยู วี หรือว่าเครื่องอบนึ่งได้ก็คือกรวยขวดรับน้ำนมนี้ไม่ให้เอาเข้าเนาะ ในส่วนของ ตัวเครื่องเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาเข้าได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่สามารถล้างได้อยู่แล้ว ตัวเครื่องคือสีน้ำเงินนะคะ ขนาดของกรวยตัวนี้อันนี้เห็นละพอจะมองเห็นตัวเลขอยู่ ขนาดตัวกรวยตัวนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด มิลนั่นเองนี่ดูตรงนี้นะคะ ส่วนกรวยเสริมที่ให้มาตัวนั้นจะไม่มีขนาดมิลบอก แต่ว่าเวลาเราสั่งเนี่ยเราก็สามารถเลือกกรวยได้ว่าเราจะเอากรวยขนาดเท่าไหร่ ซึ่งเขาจะมีบอกอยู่แล้ว คราวนี้จ้ะทุกคนแม่ๆมาดูวิธีการใส่คืนบ้าง บอกตรงๆนะว่าเพิ่งแกะกล่องครั้งแรก อาจจะใส่ไม่ถูกหรือถูกก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้คือเดาใส่ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าแกะออกมายังไงก็ใส่คืนเหมือนเดิมอะนะคะ ใส่ประมาณนี้ปุ๊บชึบเข้าไปแล้วมันจะมีตัวล็อก มันจะมีล็อกให้อ่านอยู่คำว่าล็อกกับปลดล็อกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกเข้าไปเออเอออาจจะไม่ค่อยได้ <laughs> เออโอเค น่าจะใส่ประมาณนี้เนาะ ส่วนวิธีการชาร์จอ่ะชาร์จก็คือเสียบชาร์จกับเต้ารับนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ไฟเมื่อไฟเขียวก็คือตัวเครื่องเนี่ยชาร์จเต็มแล้วนั่นเอง เอาเป็นว่าจบแล้วค่ะ การแกะกล่องรุ่น supermama Air Plus แล้วนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามให้แม่แคชด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ถ้าชอบอาจจะไปตามเพิ่มนะจ๊ะ บ๊ายบาย